กระเทียมป่าก้านแดงนะคะ นี่คือก้านแดงค่ะ ก้านจะแดงประมาณเนี่ยค่ะ นี่ก้านจะแดงประมาณนี้ อันนี้กระเทียมป่าก้านขาวค่ะ สะท้อนกับสายหมอกเนาะค่ะเนาะ ดูสวยงามเลย โอ้ย ชอบ
ตอนเช้าๆทำอาหารเช้าให้น้องณลินก่อนค่ะ เดี๋ยวจะออกไปดูกระเทียมป่าที่แม่บ้านเอามาปลูกไว้บนเขาหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ กำลังขึ้นแบบงามเลยค่ะ บ่สบายมาสองอาทิตย์ ออกไปดู อุ้ยผักป่าขึ้นเต็มเลย ผักนานาชนิด เช่นกระเทียมป่า อ่า ผักเสี้ยน
ทำอาหารเช้าให้น้องณลินเรียบร้อยแม่บ้านก็จะพาออกไปดูกระเทียมป่าเนาะค่ะ เอามามาจ้าเพื่อนๆค่ะ หวัดดีเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักทุกผู้ทุกคนแม่บ้านจะพาเดินขึ้นไปดูกระเทียมป่า กระเทียมป่าที่แม่บ้านปลูกไว้นะคะ แม่บ้านเอามาปลูกไว้ปีที่แล้วค่ะ บนเขานะคะ ป่ะนั่นค่ะ ตรงพุ่มไม้นะคะ ป่ะเดินไปกับแม่บ้านเลยค่ะ ขึ้นกำลังงามเลยค่ะ โอ้ยผักป่านานาชนิดขึ้นเยอะมาก แม่บ้านบ่มีเวลาไปมัวแต่ป่วยค่ะ เพิ่งหายดีได้อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ค่ะ ป่ะตามไปตามไปดูกำลังงามเลยค่ะ อ๋อ สวยงามจังเลย สวยงามจังเลย อ๋อ เอปลึก พาดูผักกระเทียมป่านะคะ กระเทียมป่าก้านแดง และก็ก้านขาว แดงและขาวอยู่ด้วยกัน เพราะว่าแม่บ้านเอามาปลูกไว้หลังบ้านนะคะ นี่ ตรงป่าคงออกเยอะแล้ว เพราะว่าแม่บ้านบ่ได้เข้าป่าช่วงที่แม่บ้านไม่สบายเนาะค่ะเนาะ ดูที่แม่บ้านเอามาปลูกไว้กำลังงามเลยค่ะ นี่คือผักกระเทียมป่านะคะเพื่อนๆค่ะ ก้านแดง ก้านแดงประมาณนี้ ก้านแดงประมาณนี้ ใบนี่หอมเหมือนกระเทียมเลยนะ เอาไปทำขนมกุ้ยช่ายนี่อร่อยมากค่ะ หืม งามเลยเนาะค่ะเนาะ นั่นค่ะ กระเทียมป่าก็ได้ออก ผักเสี้ยนฝรั่งก็ได้ออกเยอะมากค่ะ แต่แม่บ้านบ่มีเวลาไปเก็บเลย เพราะว่าอย่างว่าเนาะ แม่บ้านเพิ่งหายจากการป่วยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยไปรับน้องณลินมาก็เลยสเวดูผักป่าค่ะ เสียดายกระอ่า ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ ออกดอกหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวบ่ได้พาเพื่อนเก็บเลยค่ะ ผักกูดก็บ่ได้พาเพื่อนเก็บเลยค่ะ ยังทันได้ออกค่ะ เดี๋ยววันไหนว่างๆจะพาเพื่อนๆขึ้นไปบ้านป้าเนาะค่ะ ขับรถไปก็ประมาณอ่าสิบนาที ไปดูผักหนามป่าเนาะค่ะเนาะ ผักหนามยังทันได้แทงยอดแม่บ้านว่านะคะ
Mommy,
แอบส่องสองพ่อลูก เล่นนอกบ้านนี่แหละค่ะ ช่วงฤดูสปริง ความสุขนอกบ้าน เก็บเกี่ยวบรรยากาศค่ะ โอ้ย เดี๋ยวออกออกไปดูสองพ่อลูกก่อนค่ะ แม่บ้านเพิ่งเข้ามาในบ้านตะกี้นะ
อันนี้พาดูกระเทียมป่าเนาะเมื่อคืนนี้ฝนตก เช้าวันต่อมาแม่บ้านจะเอาน้องหมาออกไปเดินดูนอกบ้านหมอกเยอะสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศตอนมีหมอกนอกบ้านตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ ไปพาน้องหมาออกไปเดินเข้าห้องน้ำ โอ้ยนอกบ้านดอกบ้านนอกบ้านนอกบ้านค่ะ หมอกเต็มเลยค่ะ ฝนตกเมื่อคืน บรรยากาศเช้านี้นะคะ ฝนตกค่ะเมื่อคืนเนี่ย ดู เนาะธรรมชาติมากเลยอ่ะแม่บ้านชอบจังเลยเสียงนกร้อง โอ้ไลแลกตรงนั้นสีม่วงเต็มต้นแล้วค่ะ ฟังเสียงนกร้องค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะค่ะ จะประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ หมอก ทำให้บ้านดูสวยงามเลยเนาะ ดูดอกไม้เวลา สะท้อนกับสายหมอกเนาะค่ะเนาะดูสวยงามเลยโอ้ย ชอบบรรยากาศนี้มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เสียงนกร้องตอนเช้าๆแล้วก็ได้ชมเชยดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิ อืม สวยอ่ะ ถ่ายซอยดูมองไม่เห็นทางเลยค่ะ เสียงนกร้องเนี่ยบำบัดจิตใจหายเหงาได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกไม้ที่แม่บ้านลงไว้ได้น้ำฝนเมื่อคืนเนี่ยสดชื่นเลย ดูดาวเรือง อีกหน่อยจะสวยมากนะคะ ดาวเรืองเวลาเพิ่นเติบโตนะคะ เนี่ยเพิ่งลง นั่นนะ ชิบมังหรือนกเนาะนั่นเต้นจ้อยหย่อยนะ ไอ้นก นก ออกหากินตอนเช้าๆ น้องหมา บ้านเอาน้องหมากุกกี้ออกมาเดินออกกำลังกายตอนเช้าๆจ้ะ หลังส่งน้องณลินเตรียมให้น้องณลินไปโรงเรียนก็จะประมาณนี้แต่ละเช้าค่ะ น้องหมาค่ะ น้องหมากุกกี้ ครบหนึ่งปี ครบหนึ่งปีหนึ่งอาทิตย์แล้วนะน้องหมากุกกี้เนี่ยค่ะ หนึ่งปีหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะหนูเป็นสาวแล้วหนึ่งขวบแล้วหนึ่งขวบหนึ่งอาทิตย์ หมอกลงดูสวยงามตอนเช้าๆแม่บ้านบ่ต้องออกมารดน้ำต้นไม้ค่ะเพราะว่าฝนตกให้น้ำเมื่อคืนนี่ค่ะ เนี่ยบรรยากาศนะเวลานี่คืออาเลียมนะคะอาเลียมจะบานละค่ะเป็นดอกสีม่วงๆพุ่มสวยงามมากเลยนะคะ โอ้ยชอบบรรยากาศ ฤดูใบไม้ผลินี่ค่ะแม่บ้านชอบมากค่ะไม่หนาวมากไม่ร้อนมากค่ะกำลังดีค่ะถ้าเดือนอ่า June July เนี่ยโอ้โหร้อนมากค่ะ กลางวันนี่ออกมานอกบ้านไม่ได้เลยนะคะร้อนค่ะอืมเป็นอย่างแม่บ้านจังชอบฤดูใบไม้ผลิก็จะประมาณนี้ค่ะอากาศเยี่ยมค่ะ
ดูสตรอเบอรี่เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าติด ลูกหมดเนี่ยโอ้ยดกมากนะคะเนี่ย เนี่ย ถ้าติดลูกทุกต้นเนาะค่ะทุกดอกที่มันออกเนี่ยโอ้ยขยันเก็บเลยนาริน ดูดูค่ะบรรยากาศตอนเย็นๆมื้อเช้าในหมอกลงหนามากค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตะวันกำลังจะตกดินนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะจะให้ดูดอกแอปเปิลค่ะ ดอกแอปเปิลปีนี้ก็ดกดกปีที่แล้วดกมากค่ะลูกแต่ว่าได้กินค่ะแม่บ้านขี้เกียจเก็บค่ะ ดูค่ะโอ้ยย้อนแสง อาจจะไม่เห็นเนี่ยขาวๆนี่คือดอกแอปเปิลนะคะ ดกมากค่ะปีนี้ ปีที่แล้วได้ยิ่งดกค่ะ ไลแลกก็งามงาม ช่วงตะวันตกดิน โอ้ยเนาะ ปีนี้ดกแต่ว่าแม่บ้านตัดกิ่งค่ะแม่บ้านตัดกิ่งข้างบนค่ะเพราะว่าแม่บ้านบ่ให้สูงเกิน ก็เลยเป็นประมาณเนี่ยค่ะ ถ้าแม่บ้านไปตัดกิ่งนะคะจะ เต็มต้นเลยค่ะดอกเนี่ย ดอกดกมากแม่บ้านตัดกิ่งข้างบนยอดนะคะ เป็นกุดๆนะคะ ดูใบไม้ค่ะใบไม้ต้น ใหญ่ๆสูงๆเริ่ม เหลืองอ่อนแล้วค่ะพี่ใบเริ่มเหลืองอ่อนออกมาเต็มที่แล้วค่ะโอ้ยชอบบรรยากาศณเวลานี้มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวน แม่บ้านก็เริ่มดู สวยงามขึ้นตามละฤดูเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็ฤดูสปริงค่ะ ถ้าซัมเมอร์เข้ามานี่จะงามมากค่ะ เขียวเต็มที่ค่ะ ต้นไม้จะเขียวเต็มที่จะดูสวยค่ะ แต่ว่าร้อนค่ะ แต่ว่าสตรอเบอรี่นี่ค่ะ ดอกสตรอเบอรี่นี่ค่ะดู
ดอกเยอะมาก ออกดอกเยอะมาก ถ้าเป็นลูกทุกต้นนี้เนาะ อื้อหือ ณลินขยันเก็บเลยแหละค่ะเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยเก็บตลอดค่ะ ได้เทื่อละถ้วยสองถ้วยค่ะ ครั้งละถ้วยสองถ้วยค่ะ หลังจากไล่แรกเนาะค่ะ ไล่แรกโรยเนาะค่ะเนาะ ไล่แรกตรงนั้นนะคะ สีม่วงๆอ่ะโรย กุหลาบเลื่อยตรงนี้ก็จะบาน ก็จะบาน กุหลาบเลื้อยตรงนี้ก็จะบาน แล้วก็จะดูสวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แม่บ้านเอากิ่งมาชำนะคะ แม่บ้านได้กิ่งมาจากบ้านแม่ย่าค่ะ ได้มากิ่งน้อยๆ ชำไว้จนต้นสูงใหญ่ประมาณเนี้ยค่ะ แม่บ้านตัดมากิ่งเดียวค่ะ กิ่งนี่ค่ะ ที่แม่บ้านตัดมาคือกิ่งนี่ค่ะ เนี่ยกิ่งเนี่ย แม่บ้านเอามากิ่งประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ บ้านตัดมาซ้ำกิ่งประมาณเนี่ย ดูปีที่สอง ดูปีที่สอง อืม ปีที่สอง ป๊าดตะวันตกดิน ฝนจะตกอีกค่ะเย็นเนี่ย เมื่อคืนน่ะฝนตกเยอะมากค่ะ แล้วก็เช้าเนี่ยหมอกลงเยอะมากค่ะ พรุ่งนี้ก็จะตกค่ะ เดี๋ยวก็จะตกละฝน เดี๋ยวก็จะตกแล้วฝน โอ้ยไหลแรกเนาะค่ะเนาะ งามเนาะ โอ้ย สีม่วงๆ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เขามา support และเข้ามาชมคลิปให้กับแม่ปาง and น้องณลินตลอดทุกๆคลิปที่แม่บ้านลงเนาะค่ะเนาะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆพี่ๆที่รักก็คลิปก็คงเดินหน้าไปต่อไม่ไหวค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจและทุกๆการติดตามค่ะ ไปแล้ว เจอกันใหม่นะคะ